อี พี ที่สองนะครับ ผมจะมาบอกวิธีดูนะครับว่า Paint Protection Film ที่มีคุณภาพดีนั้นต้องผลิตด้วยสารโพลีเอสเตอร์ที่เป็น ที พี ยู Thermoplastic Polyurethane ใช่ไหมครับ ทุกคนก็จะใช้คำว่าเป็น ที พี ยู นั่นมาเป็นตัวตั้งว่าโอ้ฉันเป็น ที พี ยู ฉัน พี ยู ปัญหาก็คืออย่างนี้ครับว่า ที พี ยู ที่เป็น Paint Protection Film นะครับที่เป็นเนื้อ ที พี ยู กับ TPH เนี่ยนะครับมันมีความเหมือนมากครับ มันเหมือนกับ ของของเก๊ครับ มันดูออกยากครับ มันดูยากครับ นะมันมีความขุ่นใสๆคล้ายๆกันนะคนดูด้วยตาจับด้วยมือเนี่ยมันดูไม่ออกหรอกครับ ถ้าคุณไม่เห็นป้ายนะและที่สำคัญที่มันแสบนะผมใช้คำว่าแสบคือไอ้คนให้บริการเนี่ยพอมันรู้อยู่แก่ใจว่ามันใช้กล่องขาวมันก็ลดต้นทุน คุณเชื่อไหมครับไอ้กล่องขาวเนี่ยนะถ้าคุณซื้อนะฮะผ่านออนไลน์ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปเจอลูกค้า ไม่ต้องไปเจอโรงงาน ไม่ต้องไปเจอ trading ไม่ต้องไปเจอใครหรอกครับ คุณจิ้มไปที่ออนไลน์นะฮะในออนไลน์ทั้งหลายที่เป็นอีคอมเมิร์ซนะคุณก็จะเจอสินค้านี้ทั้ง ที พี ยู ทั้ง TPH นะครับไม่ใช่เฉพาะ TPH เต็มไปหมดเลย แต่ถ้าเป็น ที พี ยู เนี่ยราคาเนี่ยมันจะขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งเลยพูดง่ายๆว่าอีกเท่ากว่าๆขึ้นไป เขาจึงใช้ไม่ไหวไงเพราะเขาต้องมาตัดราคา เขาต้องมาทำให้ลูกค้าเข้าร้าน เพราะฉะนั้นเอาที่มันเป็นของปลอม ผมใช้คำว่าของปลอมก็ไม่ผิดหรอกครับนั่นคือ TPH นะครับ Thermoplastic Hybrid ผสมกันระหว่างเอาเนื้อ พี วี ซี เก่านั่นแหละครับเอามาแปลงร่างเอามาผสมผสานเนื้อใหม่ แล้วฉีกเป็นแผ่นขึ้นมานะครับ เพื่อให้ดูแล้วคล้ายกับเนื้อ ที พี ยู เนี่ยครับความสำคัญมันอยู่ตรงนี้ นะแล้วคุณแกะมาเนี่ยมันดูไม่ออกครับ ยังไงก็ดูไม่ออกจำก็ถ้าผมไม่บอกคุณต่อไปนี้นะครับว่าทำอย่างไร ข้อที่หนึ่งเอาง่ายๆเลยครับ คุณเอาไฟลนนะฮะใช้ไฟแช็กตัดมันเป็นชิ้นเล็กๆ คุณเผามัน ถ้าเขม่านะครับจำไว้นะครับ ถ้าเขม่าออกมาจุดไฟเร็วแล้วไหม้เร็วนะครับ แล้วเขม่าดำไปปีเหมือนควันเลยเนี่ย TPH ครับ มันจะไปเร็วมันจะลามเร็วแล้วกลายเป็นเขม่าแล้วออกสีดำๆคล้ำๆหรือน้ำตาลเข้มๆ TPH ครับดูง่ายๆครับปิดไฟเร็วมากครับ แต่ถ้าเป็นเนื้อ ที พี ยู มันจะทนกว่า เวลาคุณจุดไฟเข้าไปด้วยไฟแช็กอย่างนี้นะครับ นะครับ มันจะลามไฟช้ากว่า และจะเห็นสีของเขม่าจะเป็นที่เป็นไหม้แล้วเนี่ยเป็นออกสีน้ำตาลหรืออ่อนกว่า อย่างเห็นได้ชัด ดูง่ายๆอันนี้ก่อนเลยครับสองต่อไปนะครับ คือคุณจัดมาที่เล็กฉีก ถ้าเนื้อ TPH เนี่ยมันจะฉีกง่ายคล้ายๆกระดาษ นะมันจะไม่ยืดตัวได้เท่าไหร่มันยืดนิดเดียวแล้วก็ขาดเลย ยืดตัวแล้วก็ขาดเลย คุณออกแรงไม่เยอะมันจะขาดเลยนะครับเนื้อ TPH นะครับแต่ถ้าเป็น ที พี ยู เนี่ยยืดยาวได้ครับเป็นเปอร์เซ็นต์สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ก็มี มันจะไม่ขาดทันที มันจะไม่ขาดง่าย ในการทดสอบก็จะเห็นชัดเจนด้วยเครื่องมือในการดึงนะครับงั้นความทนทานนะความเหนียวต่างกันเยอะครับ แต่มันดูหน้าตาคล้ายกันมันเหมือนถ้าคุณไม่ถนัดเรื่องของปลอมนะครับ มันดูยากถ้าคุณไม่ได้อยู่วงการสามลองดูเนื้อมันนะครับ เอาไอ้จิ้มดูนะครับ มันก็จะทะลุเร็วมากเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นเนื้อ ที พี ยู มันทนกว่าไง มันก็จะดันออกไปได้ระดับหนึ่งใช้แรงเยอะหน่อยถึงจะขาดถึงจะทะลุได้สามวิธีง่ายๆนะครับ ท่านสามารถจะดู TPH และเนื้อ ที พี ยู ได้แตกต่างกันตั้งแต่ต้น และนี่คือความต่างง่ายๆของการดูของ TPH กับ ที พี ยู ครับ